สวัสดีครับวางอวนกันอยู่โดไม่รู้เรือเป็นอะไรกันแล้วเนาะ <laughs> พอวางเสร็จแล้วห่วงไม่ลงเรืออะไร
มันต้องเรือ
เวียนวนกันอยู่
ต้องเรือ นั่นเลย
<laughs> เวียนวนกันอยู่
อ๋อมันโยน
อวนไม่ลงก็ยังไงอวนไม่ลงอวนไม่ลงต้องช่วยกันอยู่โด วางเสร็จแล้วมานมันนิดเดียวแล้วก็หาเรือมาช่วยตักมานตักอะไรกันขึ้น <laughs> ทะเลอยู่ในทะเลต้องช่วยเหลือกัน มาคนเดียวก็มันอย่างว่าเนี่ยเรามาเป็นเพื่อนเป็นฝูงถ้ามีเรือเป็นอุปสรรคอะไรก็เราลงพยายามช่วยกันนี่ก็วางแล้วเนี่ย วางกันอยู่ มีอุปสรรคอะไรมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันเราคนทะเลลูกทะเล หากินคนเดียวไม่ได้ บางทีมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา <laughs> ในน้ำทะเลมันไม่แน่นอนพี่น้องเอ้ย เราช่วยเหลือกันทำไป ดูกันไปบางทีก็มีคลื่นมีลมมีหลายสิ่งหลายอย่างอุปสรรค มากมายในทะเลของเรา วางไปแล้วบางทีก็มันก็ เวียนวนชนกันวุ่นวันวุ่นเวินหมด
Kemarin ketemu.
อ้าวกำลังช่วยกันอยู่ไม่รู้จะ <laughs> มานมันสั้นแรงพอมานมันสั้นแล้วก็มัน เบี่ยงมานไม่ถึงก็ต้องโดดน้ำลงไปหรือว่ามาช่วยเหลือกัน ยกมานยกอะไรช่วยกันเต็มไปหมดละ เวลาอุบัติเหตุมันมี ทุกวิถีก้าวเลยในทะเลเนี่ย ก็ไปช่วยกัน 2-3 ลำแล้ว ได้หรือยังได้หรือยังได้แล้วหันตัวได้แล้วได้แล้ว ลำนี้เข้าไปช่วยอีกที <laughs> ถ้าไม่ช่วยกันก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยทะเลมันลึกที่ว่ายน้ำลงไป มากระม้วนกระมุงกระมังกันหมดแล้วแต่เราไม่ช่วยเหลือกันก็ไม่ได้ นี่แหละคนทะเล ต้องมีน้ำใจต่อกัน ที่เราเกิดผิดพลาดลงไปเพื่อนก็มาวิ่งมาช่วยกัน บางทีวางลงไปคลื่นใหญ่ลมแข็งอวนเข้าไปทับในเรือ ก็ต้องช่วยกันดึงกันพยุงกัน แล้วก็เขามาช่วยกัน 4-5 ลำ <laughs> เรา ในทะเลลูกทะเล มีการผิดพลาดกัน ขึ้นมาก็ต้องช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกันก็มันไม่ได้พี่น้องเสร็จแล้วหรือยังเสร็จแล้วหรือยังเนาะมวนกันอยู่แล้วเนาะ3-4-5 ลำ <laughs> หมดก็ไป ได้แล้ววิ่งออกแล้ว ทำได้แล้ว ทำได้แล้วทำได้แล้ววิ่งออกจากกันแล้ว ทางนี้มั่ง ทางนี้ก็วางกันอยู่ วางกันเต็มไปหมดแล้วเรายังไม่ได้เวียนวอดวนเวียน วางแล้วเต็มไปหมดก็มีอยู่นี่แหละเรา การหาปูหาปลานึกว่าทะเลมันใหญ่มันกว้างแต่ว่ามีปูมีปลามันก็ไม่ค่อยมีมัน บางครั้งบางคราวเราวันนึงก็ออกมาวิ่งเรือเปล่าๆหลบบ้านก็มี <laughs> มันไม่ได้เสมอไป บางลำก็ได้บางลำก็มันก็ไม่ได้กัน ว่าเราเป็นเลใหญ่เลกว้างแต่ปลาเราหากินบางทีมันก็หายากกันปลาที่เราหาได้ทุกวันทุกวันที่เราหาปลาเล็กเราไม่ได้หาปลาใหญ่ถ้าปลาใหญ่มันมากอะตกเบ็ดตกอะไรมีปลาใหญ่ นี่ของเราหาปลาเล็กแล้วแต่ จะขึ้น ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้นะครับแต่เห็นคลิปแล้วก็ ติดใจก็ยืมกดติดตามให้ด้วยกดกระดิ่งหรือว่ากดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ด้วยนะครับช่องทำมาหาแดกเพิ่งหัดใหม่ทำใหม่ <laughs> สนับสนุนด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆจะถ่ายดูให้ชมอีกสวัสดีนะครับ